วันที่ 15 มกราคม 2566 นายพีรพล บูรณโชติ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน ร่วมถวายจตุปัจจัยจำนวน 10,000 บาท ให้กับวัดหนองป่าพง และร่วมจัดทำโรงทานในงานปฏิบัติธรรมอาจริยบูชา ประจำปี 2566 เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชา แด่พระคุณพระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท ณ วัดหนองป่าพง ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ครูตำรวจ D.A.R.E สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ อุบลราชธานี ร่วมส่งรอยยิ้มและความสุขให้เด็กๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปี 2566 โดยไปรับเด็กๆ โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ที่อยู่ในหมู่บ้าน ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมวันเด็กที่ไหน พาไปกินฟาสต์ฟู้ดชื่อดัง และพาส่งกลับบ้านอย่างมีความสุข นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีลงพื้นที่จิตอาสา ในงานปฏิบัติธรรมอาจาริยบูชา พระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท ประจำปี 2566 เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที และเป็นการปฏิบัติธรรมบูชาคุณ ถวายเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์หลวงปู่ชา ในแต่ละปีมีผู้มีจิตศรัทธาเดินทางมาร่วมทำบุญจำนวนมาก นักศึกษาจึงพร้อมใจกัน จิตอาสาทำบุญทำความดีวิถีธรรม จิตอาสาทำความสะอาดพื้นที่บริเวณวัด ทำความสะอาดห้องน้ำ เก็บและคัดแยกขยะ ช่วยงานโรงครัวกลางและโรงทาน ตลอดระยะเวลาการจัดงาน ระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 มกราคม 2566 ณ วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี กำหนดจัดสัปดาห์รณรงค์ตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 มกราคม 2566 ทุกพื้นที่โดยมีการจัดบริการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ มอบของขวัญปีใหม่ 2566 ตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขประกาศให้ปี 2566 เป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบและทั่วถึง ด้วยการคัดกรองความถดถอย 9 ด้าน ผู้สูงอายุที่คัดกรองแล้วมีความเสี่ยงเกิดโรค ส่งตัวเข้ารักษาที่คลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาล หากผู้สูงอายุที่มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตได้แก่แว่นสายตา ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ฟันเทียม และรากฟัน โดยมีหน่วยบริการเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อสม.ทำงานร่วมกันในการส่งมอบความสุขของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้สูงอายุในทุกพื้นที่ นางสาวลดาภาแสวงทรัพย์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี มอบหมายภารกิจให้นายสุรศักดิ์คำมั่น รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา พร้อมด้วยนางอรสาแถบเกิด หัวหน้างานโครงการพิเศษ และบริการวิชาชีพสู่ชุมชน นางมนฤดีสุวรรณกูฏหัวหน้างานประชาสัมพันธ์นำตัวแทนคณะครูนักเรียนนักศึกษา ออกบูธจัดกิจกรรมส่งมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับเด็กและเยาวชน ในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ณ กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ภายใต้รูปแบบการจัดงาน เด็กอุบลใส่ผ้าไทยใช้ผ้าถุง รักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ผู้ปกครอง และเด็กๆ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ภายในงานวันเด็กแห่งชาติเทศบาลนครอุบลราชธานี มีซุ้มกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็ก เล่นเกม แจกของรางวัล พร้อมบริการอาหารเครื่องดื่มจากหน่วยงานเทศบาลนครอุบลราชธานี หน่วยงานภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชน กว่า 41 ซุ้ม กิจกรรมการแสดงความสามารถจากเด็กๆ น้องๆ หนูๆ กว่า 22 ชุดการแสดง และมีน้องๆ นักเรียนผู้ปกครอง ร่วมกิจกรรมงานวันเด็กเทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นจำนวนมาก ร้อยตำรวจตรีวิทูล นามพร จร 618 ดาบตำรวจสุเพียบ สิทธิศรี จร 6302 สิบตำรวจเอกอนุชาศรีสด จร 6103 ร่วมกันอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบการจราจร ในงานอาจาริยบูชาหลวงพ่อชาสุภัทโท บริเวณหน้าวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สภ.วารินชำราบรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต ที่ถนนสถลมารค ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้เดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายบรรจง ขอสงวนนามสกุลอายุ 61 ปี ที่อยู่ตามบัตรประชาชนหมู่ที่ 18 ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณภายในบ้าน จากการสอบถามนางพัชรินทร์ภรรยาของผู้เสียชีวิตแจ้งว่าผู้ตายป่วยด้วยโรคประจำตัว และทำการรักษาตัวมานานแล้ว และไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตดังกล่าว